สวัสดีครับ ชาวหวยฮานอยทุกท่าน ใครที่ได้ติดตามคลิปของวันเนี้ย วันที่ 28 ผมให้เด่นศูนย์หรือรูดศูนย์ไป ก็ไปเข้า ฮานอยปกติรูดศูนย์ เพราะฮานอยปกติมันออก 305 แล้วฮานอยพิเศษมันออก 020 ผมให้ไป 00 02 03 04 สรุปว่าพิเศษกับปกติ จะรูดเข้านะครับ และวันนี้ผมก็ได้มาคำนวณให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อย แต่บางคนคงแปลกใจนะว่าวันนี้ทำไมไม่ทำเหมือนปกติ ผมคำนวณหวยหลายส่วนครับ แต่ก็อยากให้ พี่ๆน้องๆทุกท่านอยากถูกหวยรวยกันทุกคน แต่ผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้ว มีดังนี้ครับ นอย ที่30 863เด่น4ลอง7เจาะบนกับล่างนะครับ นอยที่ผมทำนี้เอาไปเล่นได้3นอยเลยพิเศษปกติและ VP มีดังนี้ครับ เหมือนเดิมครับ8ตัว ทำออกมาได้ 42 44 45และ47แล้วก็72 74 75 77ส่วนตัวที่รูท คนที่ติดตามคลิปผมคงจะรู้นะครับว่ารูทตัวไหน คือตัวเด่น4นี่ครับ เด่น4นี่เอารู้เลยครับผม เล่นอะไรเล่นหวยยังมีสตินะครับ สูตรนี้ ที่ผมทำมาเป็นแค่การคำนวณ ถ้ามั่นใจว่าผมเข้า แต่ผมก็ไม่ใช่ว่าอวยตัวเองนะครับ ก็เข้าตลอด ผมจะทำ สถิติทุกครั้งทำให้ทุกครั้งผมจะทำทุกครั้ง สถิติ เรียบร้อยครับ หวย นอที่30เด่น4รอง7เจาะบนล่าง42 74 45 47 72 74 75 77รูท4เลขเด่น เล่นอย่างมีสติ ผมบอกไว้ตลอดนะครับว่าเงินเป็นของท่าน ส่วนพวกผมเป็นแนวทางดูครับพี่น้อง นอที่30สรุปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนดูแล้ว ชอบ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปขอบคุณครับ ขอให้ถูกหวยรวยกันทุกคนนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ หลังหวยออก ขอบคุณครับที่ติดตามจนจบ